สวัสดีค่ะ พี่น้องมาค่ะ มาพบกับสาวสกลคนใจดีแล้วค่ะมาค่ะ วันนี้ คืนวันศุกร์นะคะ ปลาแซลมอนค่ะ ปลาแซลมอนค่ะ ซื้อแบบแพ็คเหนียวเลย จ้ะ แล้วก็ตำมะแตงจ้า ตำมะแตงนะจ๊ะ มาจ้ะพี่น้อง ตอนแรกว่าสิเอเจลซื้อๆแบบนี้ผัด บิดมะนาว ก็เลยว่า ตำดีกว่า อืมเพราะว่าปลาแดะเฮาปรุงเองมันสิแซ่บนะนะคะ บีบน้ำมะนาวสักเอ้ย มาค่ะ มาขึ้นมานี่ มามาบีบสปาแซลมอนจ้ะ ผักก็มี ผักนะคะ มีมะเขือจ้ะ ถ้าบอกจะเอาลงก็เริ่มมีมะเขือนะคะมีมะเขือจ้า แล้วก็มีมีนางสาระแหน่จ้ะมีนางสาระแหน่จ้ะ เนาะมีนางสาระแหน่ บอกมันยามฮ้อนมันขึ้นหลายเนาะจ้ะ แล้วก็มีผักกาดเด้อจ้า ผักกาดนะจ๊ะ มาโซให้มันสวยงามจ้า กินหมดอยู่แล้วล่ะ จ้ะ แล้วก็มะเขือเนาะมะเขือมีสี่หน่วยเนาะจ้ะ แล้วก็มีหมากแลนดิสนะคะแลนดิสแลนดิสแลนดิส ไปไปกองหน้า แลนดิสนะ แล้วก็ มีมะพริกหวานจากพี่น้องมาค่ะ จุดจวดเลยลาตินี่ยาวไกล มาแลนดิสมะเขือจ้ะ บ่มีแต่เส้นข้าวปุ้นที่ค้านต้มค่ะมาค่ะเดี๋ยวสูตรน้ำก่อนอื่นนะคะสูตรน้ำก่อนจ้ะ ชิมก่อน อืม รสชาติ อืม <coughs> ขอโทษขออภัยสมัคร มาค่ะพี่น้อง ปลาแซลมอนตัดแบบยาวๆเลย เพราะซื้ออัน เป็นแบบ แผ่นเยอะๆนะนะจ้ะ มาจ้ะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเอากล้องขึ้นอีกสักหน่อย พอละพอละเอาแบบนี้แหละเนาะ เห็นหน้าเขาอยู่จ้ะว่าเป็นหนังเป็นน้องมาจ้ะ หั่นแบบเยอะๆเลยค่ะ มิ้นสาระแหน่นางสาระแหน่ มาแล้วดิ อืม สูตรกันเนาะ แต่สูตร ทำทำทำ ปลาฉัน อืม แซ่บเนาะ อืม มะเขือจ้ะพี่น้อง เออสีน้อยแห้วแล้วล่ะ กินให้หมดเสียเนาะ เมื่อแก่แล้ว อย่าไปติดในไส้ติ่งค่อยเด้อ มาจ้ะพี่น้อง อืม เอาแบบเผ็ดเลยพี่น้องมาพริกซิบหน่อยมื้อนี้ น้ำตาลแป๊บนะคะ อร่อย มากค่ะพี่น้อง รู้จักวิธีหั่นแล้ว จ้ะ อืม เม็ดแดงแล้วอืม มาจ้ะพี่น้อง เยอะแห้งมื้อนี้อืม ตอนแรกว่าสิตำกุ้ง โอ้ย เอาปลาแซลมอนดีกว่า แซ่บนะอืม กินไปว่าไปเนาะอืม เพชรสะเจอขนาด ตัดหน้าพี่น้องพึ่งแล้ว อืม ตัดหน้าหลังเฮิรนหน้าเฮิรน จ้ะ มื้อนัดหมู่แล้วสิไปดื่มอยู่ผับ <coughs> ไปเบิ่งเพื่อกันน้อยไปแล้วมื้อนี้ก็ได้อืม ไปเห็นเขาดื่มอยู่ เจ้าของก็โอ๊ยไปดื่มซะว่าผัดดันติดลม ถ้าติดลมแล้วนิสัยบดีเจ้าของนะอืม อุ๊ยมีเม็ดทั้งเนยอีบุงนั่นเนี่ย พริกหวานครับ เจตะบมีมาละ จุดนั้นเนาะ อืม อืม ดู นั่งอยู่พี่น้อง สิไปกินตอนไลฟ์สดเด้อ อืม โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ไว้สำนี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกกำลังเจอด้วยค่ะเด้อ นะคะกดติดตามกดคอมเมนต์ Subscribe นะคะปุโกจิเคอร์เฮอร์เด้อค่ะเพชรเพชรเบ้าของบันทึกค่ะ ขอบคุณทุกกำลังเจอนะคะเด้อสิอวยพรเด้อค่ะขอให้อันพี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะคะเด้อไปเลิกกับเดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะขอบคุณมีแต่ความสุขความเจริญอย่าพี่เดย์เลือกกันเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ